สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่คลินิก Panda Dentist นะครับคลินิกทันตกรรมนะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศิลปากร จังหวัดนครปฐมครับนะครับ คลินิกที่นี่นะครับ มาออกแบบระบบระบายอากาศด้านหลังห้องแลบนะครับคือปิดทึบทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ก็จะดึงอากาศขึ้นหลังคา เพื่อดึงอากาศกลิ่นไออับความชื้นต่างๆ ที่อยู่ข้างล่างให้ flow ขึ้นไปข้างบนหลังคาไหล เป็นลักษณะของ aerodynamic คือ fresh air เข้า แล้วก็ดึงอากาศเสียออกสู่ภายนอก เดี๋ยวตามไปดูครับวิธีการติดตั้งนะครับ สำหรับคลินิกโดยทั่วไป อาทิเช่น คลินิกทำฟัน คลินิกศัลยกรรม เสริมความงาม ทุกประเภท ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับ หรืออยู่ใกล้ร้านอาหารที่มีกลิ่นการปรุงการประกอบอาหารลอยเข้ามาภายในรบกวนนะครับ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ โดยใช้พัดลมหลังคารุ่น BOKM 201 ติดตั้งโดยช่างผู้เชี่ยวชาญและชำนาญ การติดตั้งเสร็จพร้อมใช้งานภายในวันเดียวครับ หลังติดตั้งนะครับ ทีมงานเราก็ได้ทำการทดสอบการดูดการไหลเวียนของอากาศ โดยใช้พลาสติกนะครับ จะเห็นว่ามีอากาศไหลเวียนนะครับ ดูดลอยวับขึ้นสู่ภายนอกอย่างรวดเร็วเลยครับ ได้ผลดีมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ทีมงานเราได้เลยนะครับ ที่ LINE แอดนี้นะครับ @ นะครับ พัดลมดีครับ